นั่งพอแล้ว นู่นน่ะดูที่มาจากไหนตัวจากไหนว่างรถเต็มไปหมดเลย นู่นหมาก็เต็มวัดรถก็เต็มวัดไงกันโอ้โทษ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 เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เอาละเอาละเดี๋ยว เรานั่งนี่ก่อน นั่งอะไรอีก โน่4 โมง 4 โมงพอดี4 โมง 6 ชั่วโมงก็ ดูมัน13 นาที จากสวนนั้นทำอันนี้6 ชั่วโมง13 นาที มาจอดปั๊มน้ำมันนาน
ตอนเที่ยง
ไม่มีอะไรแหละ จะให้เราพูดอะไรอีกเราเมื่อจะตายแล้วก็คน ไปที่ไหนไม่มีแต่คนเยอะแยะเยอะ มาหนีจากคนมาแล้วก็มาเจอหมาอีก
หมาก็หมาเก่าหมาก็หน้าเก่า
นู่นน่ะ นู่น นู่นน่ะดูที่น่ะ นู่นน่ะ โทษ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  เอาใหญ่แล้วที่นี่ เราเหนื่อย พอมาแล้วอย่างนี้ปะก็ไม่รู้ ก็นั่งตั้ง6 ชั่วโมง จากสวนนั้นทำมานี่พอดี6 ชั่วโมงแล้ว มี6 ชั่วโมงกว่าเล็กน้อย มาจอดปั๊มน้ำมันนานอยู่ มาเติมน้ำมันนั้น เพราะรถหลายคัน เอาละเอาละ แล้ว บอกอะไรนะ เอา ให้เอาน้ำมาดู จะอาบน้ำวันนี้ เอาว่างกันละว่างกันละว่างกันละ เดี๋ยวเราก็ไปละไม่อยู่นาน นั่งนานแล้วมันเหนื่อยพอแล้วนะ มันจะตายเพราะคนนี่ไม่ใช่อะไรนะ ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยอยู่อย่างนั้นตลอดเลย เอาว่าอะไรนี่
เช็คหรือเปล่าฮะ ถ้าเป็นเงินวางบนพาน
ฮะ ไปมึงตรวจดูไอ้นี่มึงไปตรวจดูมีอะไรนั่น มึงมาหายุ่งแต่กับคน ตัวอยู่ที่สวนยังธรรมเขาเอามาจากนู่นก็เหมือนกันเนี่ย
หาแม่เจอ
เหมือนกัน
เออมันลืมแม่
มาจากสวนยังธรรมก็เหมือนกัน เหมือนกันกับตัวนี้แหละ สวนยังธรรม
กุ้งแล้วแหละ
ฮะ มาจากทางไหนกันบ้างเหรอเนี่ย
กรุงเทพเจ้าค่ะ
ฮะ
กรุงเทพเจ้าค่ะ
กรุงเทพเหรอ ก็เราไปกรุงเทพตะเวนหมดกรุงไม่เห็นเจอว่ะ มันไปหลบซ่อนอยู่ไหน
ผมพบหลวงตาท่านที่ปตทครับเมื่อปี
วัดโส วัดโสเราก็ไป
2540
หลบซ่อนอยู่ไหนวัดโสน่ะ ไปเขานี่ก็ไปวัดโสเหมือนกัน แต่ไปไม่มีอะไรละ โธ่เหนื่อยนะเราไม่ใช่เล่นนะไปไหนมีแต่เทศตลอดเวลาเลย แกก็ออกวิทยุทั่วประเทศไทย ประเทศที่ได้ปั๊บวิทยุขึ้นเลยทันทีทันที อย่างนี้ประเทศที่ไหนเหมือนกันหมดนะ ประเทศที่ไหนวิทยุออกทันทีทันทีออกเดี๋ยวนี้พูดเดี๋ยวนี้ก็ออกเลย
ทีวีก็ออก
เหรอ
ทีวีก็ออก
ก็นั่นแล้ว ไอ้ เกิดมาอยู่งั้นก็เหมือนกันเนี่ยที่เมืองชนเขาเอา มาสองตัวเหมือนกันเนี่ย บางตอนเอากลับมาง่ายๆเอากลับไป ทั้งพึกหรืออะไรเอามา อันนี้กับพึกเนี่ยเอามาเนี่ย
ความจำเสื่อม ความจำเสื่อม
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยไหมเนี่ย
นี่แม่ไปแล้ว
ไปอะไรเนี่ย เนี่ย ว่าไง แต่กรุงเทพเราก็ไม่ว่างนะไม่ว่างเลยกรุงเทพ ออกมาไปกลางจังหวัดก็ไป ไปแล้วก็ไปจันทร์ ปราจีน ก่อนจะกลับรู้วันที่23 24 25พักก็ไปพักไปนครปฐม ไปที่6กลับ
ได้ฟังเทศน์พ่อแม่ครูอาจารย์ตลอดเจ้าค่ะ
นะ
ได้ฟังเทศน์พ่อแม่ครูอาจารย์ตลอดเจ้าค่ะ
แต่แค่ที่ไหนฟังเหนือ
เจ้าค่ะ
เขาออกวิทยุเหมือนกันนะ
เจ้าค่ะ
<coughs> บางทีก็เดี๋ยวนี้ วิทยุ <coughs> ในประเทศไทยรู้สึกจะมีองค์เดียว ไม่เห็นมีองค์ใดเทศแบ่งหนักแบ่งเบากันบ้างไม่มี สุดท้ายมีแต่เราเทศ ถ้าว่าออกข่าววิทยุมีครูอาจารย์มา เทศบางเล็กๆน้อยๆจากนั้นก็เรา ขึ้นเวทีตลอดเลย เราไปก็ไปทำประโยชน์ใช้โลกเราไม่เอาอะไรนะ <coughs> ไปที่ไหนเหมือนกันหมดเราไม่เอาอะไรทำประโยชน์ให้โลกทั่วกันหมด จึงเรียกว่าพอ <coughs> นั่นแหละพอเป็นอย่างนั้นพอไม่เอาอะไรเลย สามโลกธาตุนี้ปล่อยหมดโดยสิ้นเชิง ไม่เอา <coughs> ตอนนี้ก็ จะช่วยพวกน้ำท่วมนี่แหละเนี่ย ไปเขาอยู่ก็ร่วมร้านอย่างมั้ง เนี่ย คือเขาเอาไปแจกเนี่ยแจกอยู่นี่ น้ำท่วม <coughs> ที่เราช่วยจะก่อนเขาหลายล้าน อยุธยาสุพรรณ ทางไหนบ้างอ่างทองเลยนครปฐม <coughs> น้ำท่วมไง มันก็ไปช่วยเต็มที่เหมือนกัน <coughs> เพราะเราไปเราไม่เอาอะไรเราช่วยเขา มีเสื้ออะไรแกะออกหมดออกหมดออกหมด ชาวบ้านก็มาจากตัวเรา แจกจ่ายหมด <coughs> ของที่ก็มาสมุนทางที่ศาลากองพยนต์คือแจกหมดเลย ก็บอกแล้วว่าไม่เอาอะไร พอทุกอย่างแล้วว่า
ทำไงถึงจะพอเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์บ้าง
ฮะ
ทำไงถึงจะพอเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์บ้างคะ
มันพูดวางภาษาก็
ทำไงถึงจะพอเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
ทำอะไรทำได้
อยากพอเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์บ้างเจ้าค่ะต้องเฮ็ดยังไงเจ้าค่ะ
อยากอะไร
พอ
อยากพอ
แบบพ่อแม่ครูอาจารย์
อยากพอก็อย่าหิวสิ เดี๋ยวนี้มันหิวด้วยมันกั้งความพอ
มันทำไมถึงไม่หิว ทำไมถึงจะไม่หิว
ว่าจริงแล้วเวลามันพอจริงไม่เอาอะไรเลยหมดสามโลกธาตุปล่อยหมดโดยสิ้นเชิง ใครได้อะไรมาบอกว่าพอออกหมดเลยไม่มีกรรมไม่มีแบตลอดตลอดตลอดเลย เราไปหมุนหมุนไม่ได้หมุนแล้ว หมุนเพื่อช่วยโลกทั้งนั้นเราไม่ได้หมุนเพื่อเอาไม่เอา
แต่ยังทำความเพียรมันก็ต้องหิวธรรมะบ้างนะ ถ้ายังทำความเพียรมันก็ต้องหิวธรรมะบ้าง
เดี๋ยวนี้หูมันไม่ดีนะ
ต้องหิวธรรมะอยู่ค่ะ
หูหนักขึ้นทุกวันนะ เราฟังอยู่นี่หูมันอยู่ จรวดดาวเทียมนู่นมันไม่ได้อยู่กับเรานะหูนี่ มันอยู่จรวดดาวเทียม ผู้พูดพูดอยู่แผ่นดินผู้ฟังอยู่จรวดดาวเทียมมันจะไปได้ยินเสียงกันยังไงวะ อย่างนั้นนะหูก็หนักเอา <coughs> เวลาให้พรตอนเช้านี้ เราให้พรมันออกหูวีหูวีไม่ทราบว่าเสียงมันไปนี่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ แล้วถามเขาว่าได้ยินชัดอยู่เขาว่างั้นแต่เรามีแต่หูสองหูมันลบกันเวลาเทศเวลาให้พร มันดังอยู่นี่นี่ มันไม่ได้มาดังที่ปาก เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นแหละ ต่อไปนี้มันจะเทศไม่ได้แล้ว ว่าเทศไว้อะไรยิ่งเทศนะ ยิ่งเทศพิลึกจริงๆนี่เราอ่อนมากกับพวกเทศเนี่ยไปที่ไหนเทศทั้งนั้นทั้งนั้นแหละ ไม่ได้หยุดได้อยู่ <coughs> เหนื่อยขนาดไหนก็จำเป็นในเทศอยู่อย่างนั้นแหละ สุดท้ายเลยมีแต่เราองค์เดียวทั่วประเทศไทยนะ เอาหาองค์ไหน ที่ว่ามาเทศช่วยเหลือกันบ้างพอแบ่งเบากันบ้างมีที่ไหน แล้วไม่เห็นมี ถ้าว่าเอาเทพครูบาอาจารย์ มาฟังเขาองค์สององค์แล้วหายเงียบหมดสุดท้ายกันเรา มีแต่เรา ยิ่งเทศตอนดึกตอนดึกนั่นธรรมะเผ็ดร้อนนะ เอาธรรมะกันเผ็ดร้อนเขาเปิดฟังตอนดึก คือตอนดึกเทศสอนพระอยู่ข้างบน เทพมันติดอย่างนั้นนะ ก็เอาเทศสอนพระตอนดึกๆเทศเผ็ดร้อน พุ่งพุ่งเลยนะออกฟัง พวกนักภาวนาเขาฟังกันตอนกลางคืนดึกๆ ตอนกลางวี่กลางวันนี่เป็นแกงหม้อใหญ่ออกไปทั่วๆไป พอตกกลางคืนมาแล้วเขาก็เอากันเงียบๆกันเด็ดๆที่เทศสอนพระอยู่บนศาลาแต่ก่อนนะ แต่ก่อนไม่มีคนไม่มีใครมายุ่งมีแต่พระเทศสอนพระ พุ่งพุ่งเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนั่นแหละเขาเอากันเหล่านั้นไปฟังกลางคืนดึกๆ เทศของเรามันมีทุกขั้น เอาว่ามาถ้าว่าผิดตรงไหน นะ เราพูดจริงๆมีทุกขั้น ถ้าอยากฟังขั้นสุดยอดกับฟังเทศสอนพระ อันนั้นสุดยอดสุดยอดเลยพุ่งทะลุทะลุทะลุ นี่เทศแกงหม้อใหญ่เข้าไปอีกแบบนึง ถ้าเทศแบบนั้นมันไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็ต้องเอาแบบที่จะรู้เรื่องมาเทศสอนกันก็เลยกลายเป็นแกงหม้อใหญ่ไป ทีนี้เวลาเขาเปิดฟังก็ ตอนกลางคืนเขาจะเปิดประเภทนั้นแหละฟังพวกนักภาวนามีเยอะ เขาฟังตอนนั้น <coughs> ตอนกลางวี่กลางวันเขาก็ฟังอีกประเภทหนึ่ง แล้วมีอะไรไม่พูดอะไรนะนี่จะเลิกแล้วมีอะไรอีกล่ะ
ไม่มีครับ
เนี่ยมาอยู่แล้วปากน้ำของง่ายเมื่อไหร่เนี่ย ฮะนู่นน่ะ โธ่ โธ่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 
คณะเรือบุญปากน้ำ ศิษย์ท่านพ่อลีธัมมธโรเจ้าค่ะ
แล้วบุญปากน้ำท่านพ่อลีน่ะ ท่านมีลูกศิษย์ขยันน่ะ เข้าใจ ไปที่ไหนมาแล้วเนี่ยออกหน้าเนี่ย
อุตส่าห์มาแถม
ออกมาแล้วเนี่ยลูกศิษย์ท่านพ่อลีนี่ขยันมากนะ เนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เต็มพานนี่มาเนี่ย นี่มาปากน้ำนั่นเนี่ยอยู่ปากน้ำนี่นั่นอยู่ปากน้ำมา ลูกศิษย์ท่านพ่อลี เอาละที่นี่นะ ไม่พูดอะไรมากแล้วจะให้พรแล้วเราก็ไป นี่ไม่ได้อาบน้ำหลายวันแล้วนะ อ้าวจริงๆแล้ว ไม่ได้อาบน้ำหลายวันแล้ว แต่
สงสัยมาที่นี่ต้องมาต่ออีกเจ้าค่ะ
เด็กก็ นะ
ที่นี่หนาวกว่ากรุงเทพเจ้าค่ะ
หนาวโอ้อยู่กรุงเทพมันหนาวเมื่อไหร่ไม่ค่อยหนาวเลย19 20เท่านั้นกรุงเทพอันนี้มัน11 22เหรอ ฮะ
ยิ่งไม่อาบน้ำ
เช้า13เจ้าค่ะ
ฮะ
13เจ้าค่ะ
เนี่ย12 13เราว่าอยู่ในเกณฑ์หนาว ของหน้านี้12 13 14ถ้าลดลงมา19 8มันอยู่ในย่าน11 12 23เนี่ยมาก เป็นประจำปี นี่ให้พรละให้พรไปนี่จะไปอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำมา3 วันแล้วมั้ง อ้าวจริงๆเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเหมือนเด็กนะนี่นะ มันเป็นเด็กไปแล้วนะ คืออยากอาบน้ำเมื่อไรก็อาบไม่อยากอาบเฉยเลยเฉย กี่วันก็ตามเฉย แต่ก่อนก็ไม่เคยเป็นนี่มันหนาวขนาดไหนก็หนาวแต่พอบ่ายโมง 2 โมงลงแล้วลงไปอาบน้ำแล้วไม่เคยขาดนะเดี๋ยวนี้พอเฒ่าแก่มานี่กลายเป็นเด็กอยากอาบเมื่อไรก็อาบไม่อยากอาบเฉย <laughs> นี่มันเฉยมา3 วันนะมั้ง บางทีถึง7 วันก็มี มันเฉยเรื่อยมา มันเฉยเราก็เฉย เพราะจิตดูอยู่ดูธาตุดูขันธ์นี่ว่าไง
พุทธเจ้าให้
อะไรให้พร
15 วัน
อิชิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุ มาเตภวันตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยตารโรธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภะลัง เอาเท่านั้นล่ะที่จะเลิกละ เมื่อผู้กำกับไม่ต้องมาอีกแล้วตอนเย็นนี่อันเนี้ยมั้ย
ครับครับ
ไม่มีธุระอะไรละตอนเย็นไม่มี
ครับครับ
จะไปละไปแล้วนะเอาพากันเลิกได้แล้วไปละไปละ ไอ้ขอนนี่กับไอ้ขอนนั่นเห็นไหมเหมือนกันเนี่ย ไอ้ขอนเมืองชนที่เอามาวัด เหมือนกันเลยเนี่ย มันทำไมมันเหมือนกันตัวเท่ากัน ดู ไม่ออกฮะหมาสองตัวนี้ นี่ก็ท่านพึกเอา มาที่นี่ แล้วก็ที่สวนนั้นทางท่านพึกเมืองชน เอามา อะไร 4:20 น.วันนี้คิดว่าจะอาบน้ำละ ได้บอกพระแล้ว บอกให้เอาน้ำอุ่นๆมาหน่อยวะ ถ้าไปนี่ถ้าเห็นน้ำเย็นไม่เอาอีกนะ หยุดอีกไม่เอา เราเคยอาบมาตั้งแต่วันตกคลอดปั๊บน้ำจ้าลงไปเลยเนี่ย ยุ่งกับมันหาอะไรเอาละไปแล้วนะตอนนั้นไป เขาลุกยากนะเดี๋ยวไป ค่อยๆลุกเขาอ่อนนะเดี๋ยวนี้เขาอ่อนไม่เหมือนแต่ก่อน เขาข้างซ้าย ข้างซ้ายเอาอันนี้ไว้เอาไว้แล้วค่อยๆลุกก่อนเขาซ้ายนี่นะมันสำคัญนี่เขานี่ พอ ยืนไปนานๆเดี๋ยวมันก็แข็งไปได้ มันเสียเส้นนี่ ไปละ วันนี้ค้างที่นี่ก่อน
ค้างก่อนเจ้าค่ะ
นึกว่าไม่ค้างเดี๋ยวจะไล่เดี๋ยวนี้
ค้างแต่ไม่อาบน้ำเหมือนกันเจ้าค่ะ
ไม่อาบก็ไม่เป็นไรหรอกมันมีอาจารย์อยู่แล้ว มีอาจารย์อยู่แล้วมาก็ไม่เป็นไร
ไอ้เสื้อเหลืองเหมือนกันเลย
เอาวางเลย
อะไร
วางบน